อัปเดต พายุขึ้นฝั่ง พายุลูกนี้อาจไม่มีชื่อ สวัสดีค่ะ มาตรวจสอบสภาพอากาศในช่วงค่ำวันนี้ และติดตามสถานการณ์ของพายุกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องหลายท่านได้คอมเมนต์มาบอกว่าในช่วงเช้ามีอากาศที่เย็นสบาย แต่พอสายหน่อยก็เริ่มมีอากาศที่ร้อนอบอ้าว และแทบจะไม่มีฝนตกในพื้นที่ใดเลย ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเช่นเดียวกันกับในวันนี้ โดยในค่ำคืนวันนี้สภาพอากาศจะเย็น โดยเฉพาะบริเวณยอดดอยและยอดภู ซึ่งจะมีอุณหภูมิต่ำกว่า 20 องศาเซลเซียส แต่ในพื้นที่ราบจะมีอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่ 20 องศาเซลเซียส แต่ช่วงกลางวันอุณหภูมิจะสูงขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร จะมีอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง 34 องศาเซลเซียส ส่วนสถานการณ์ของพายุนั้นจะเป็นไปในทิศทางใด จะทำให้มีฝนตกหนักในพื้นที่ใดได้บ้าง ติดตามรับฟังรายละเอียดพร้อมกันเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นได้มีการคาดหมายพายุที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามว่า เป็นเพียงหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะพัฒนาตัวได้เป็นเพียงแค่พายุดีเปรสชันเท่านั้น อีกทั้งเว็บไซต์ Joint Typhoon Warning Center ของฐานทัพเรือสหรัฐอเมริกา ได้ให้สถานะ NTD 26W แล้ว ก็เป็นเพียงแค่ Depression เท่านั้น ส่วนกรมอุตุนิยมวิทยาของฮ่องกง เวียดนาม และมาเก๊าให้สถานะหย่อมความกดอากาศต่ำตัวนี้เป็น Depression โดยพรุ่งนี้จะมีสิทธิ์ที่จะเป็นพายุโซนร้อน แต่จากการคาดการณ์พายุลูกนี้อาจจะไม่มีชื่อเกิดขึ้นก็ได้ เพราะการตั้งชื่อต้องเป็นไปตามกรมอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเป็นหลัก ซึ่งแนวโน้มของพายุในวันพรุ่งนี้จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนล่าง ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้น ตั้งแต่บริเวณตอนกลางของประเทศเวียดนาม ยันถึงตอนล่างของประเทศเวียดนาม จากนั้นจะเคลื่อนตัวผ่านประเทศเวียดนามตอนล่าง เข้าสู่ประเทศกัมพูชาในช่วงค่ำของวันที่ 27 ตุลาคม 2564 ส่งผลให้ประเทศกัมพูชา มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้น จนถึงวันที่ 28 ตุลาคม 2564 จากนั้นพายุจะเคลื่อนตัวออกจากประเทศกัมพูชา และสลายตัวในช่วงเวลาเที่ยงของวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ก่อนถึงบริเวณประเทศไทย แต่อิทธิพลจากพายุที่รวบรวมเอามวลน้ำมา ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนกระจายตัว และมีมวลฝนเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก และเมื่อถึงเวลาบ่ายของวันที่ 28 ตุลาคม 2564 จะมีกลุ่มฝนเข้ามาตกในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งแต่จังหวัดมุกดาหารลงมา จนถึงตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และฝนบางส่วนยังกระจายตัวเข้าไปถึงบริเวณภาคกลางด้วย จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในวันที่ 29 ตุลาคม 2564 ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้ามืด จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้น ตั้งแต่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกือบทั้งภาค และภาคกลาง รวมถึงกรุงเทพมหานคร และภาคใต้ ส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆ ยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลานั้นค่ะ จากนั้นเราจะดูโมเดลต่อไปในช่วงเวลา 10 นาฬิกา จะเห็นได้ว่าจะมีฝนตกอยู่ในบริเวณภาคกลาง ที่จังหวัดนครสวรรค์ และในภาคอื่นจะมีฝนกระจายตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเราดูโมเดลต่อไปจนถึงช่วงบ่ายๆ จะสังเกตเห็นได้ว่ายังมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในบางพื้นที่ ภาคตะวันออก และภาคใต้ โดยในช่วงค่ำของวันที่ 29 นี้ก็ยังคงมีฝนตกได้ในบริเวณภาคกลาง และจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยนะคะ จากนั้นเมื่อดูโมเดลมาจนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2564 ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าในช่วงเช้าจะมีฝนกระจายตัวในบริเวณภาคเหนือตอนล่าง เมื่อเราดูโมเดลต่อไปจนถึงเวลา 16 นาฬิกา กลุ่มฝนในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลางจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ส่วนในบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะยังคงไม่มีฝนในช่วงเวลาดังกล่าวนะคะ ซึ่งจากการที่เราได้ดูโมเดลร่วมกันมา ก็พอจะสรุปคร่าวๆได้ว่า ก่อนที่พายุจะเข้าสู่ประเทศไทย ได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและสลายตัวก่อนเข้าประเทศไทย แต่ถึงแม้ว่าพายุจะสลายตัวไปแล้ว แต่ก็ยังคงส่งผลทำให้ความชื้นและมวลฝนที่พายุนำพามาด้วยทำให้เกิดการยกตัวของอากาศทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง ได้จนถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2564 อีกทั้งในบางพื้นที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นด้วย ซึ่งต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด ทางเราจะติดตามและนำรายละเอียดมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบ ในคลิปต่อๆไปค่ะ ส่วนสถานการณ์ของน้ำในช่วงนี้ ทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ และกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้มีการเร่งระบายน้ำในหลายพื้นที่ โดยมีหลายพื้นที่ที่ปริมาณน้ำเริ่มลดลงไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังคงมีบางพื้นที่ โดยเฉพาะเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยายังคงมีน้ำท่วมขังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้จัดเครื่องผลักดันน้ำให้น้ำไหลลงสู่ทะเลโดยไวในช่วงเวลาที่น้ำลด จึงขอแจ้งข่าวไปยังพ่อแม่พี่น้องทุกท่านให้ได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะ อีกทั้งในหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เนื่องจากในวันที่ 28-31 ตุลาคมนี้ จะมีพายุเข้ามา ถึงแม้จะสลายตัวไปแล้ว แต่มวลฝนที่ติดตามมาก็ยังทำให้มีฝนตกหนักเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ จึงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งสุดท้ายนี้ต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ กดถูกใจ กดแชร์คลิปของเรา ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ